สวัสดีครับแอดมินนัทสาขาพัทยานะครับ วันนี้นัทก็จะมา แนะนำหญ้าที่ดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับ ขนาดความสูงของหญ้า 2 เซนนะครับ หน้ากว้าง 2 เมตร ยาว 25 เมตรนะครับรวมกันเป็น 50 ตารางเมตรนะครับ
มันตึกตึกตักตักสั่งตามใจคักแท้นอนางเอ๋ย
หญ้าตัวนี้นัทแนะนำมี 2 รุ่นนะ มีเกรด A
เคยเป็นคนใช้ไหมมาและถือใจเสยเมื่อได้พบเจ้า
กับเกรดพรีเมียมนะครับ พวกนี้ไว้ปูเหมาะสำหรับกลางแจ้งนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ตัวธรรมดานะ
คนคืออายทรงโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนน้องเมา
เราแนะนำ หญ้า 1 เซนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับไปปลูกกลางแจ้งนะครับ
อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือส่องสิข่าวจ้า
เหมาะไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของนะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้หญ้าแบบไหน
เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้
ให้เหมาะกับสถานที่ของท่าน ก็ติดต่อมาที่ แอดไลน์มาเลยนะครับ 0947678822 นะครับหรือโทร
หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักหักพร้อมใบสมัครคักทั้งใจบ่คักลุ้น
0947678822 นะครับ สวัสดีครับผมครับ
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอาย